負けるわけにはいかない。
มา สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในเกม Cardfight Vanguard Theia Days ภาคสองนะครับ
ファイトしようよ。
<laughs> วันนี้จะไม่บ่นเยอะแล้วกัน ว่าคลิปที่แล้วนี่คือ เอ่อ พูดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะนะครับ ไอหมอนี่ โอ้โห แล้วได้เริ่มหลังด้วยนะ แต่ไม่เป็นไร วันนี้เราอยู่กับ deck บรอนเอเซลครับ deck เราจำไรได้ เพราะงั้นเริ่มก่อนเริ่มหลังไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่
スタンドアップ、ヴァンガード。
นะครับโอ้ยตัวนี้
私のターン、ドロー。
แอบใส่มาแบบเป็นตัว surprise surprise shot นะครับ มันบอกมันลงจาก
ライド。
deck เนาะ มันจะเอ่อ power บวกหมื่นห้าได้ครับ
エネルギージェネレーターセット。
อืม ก็เลยใส่มาแบบ เอเซลมัน call จากกองไง
ターンエンド。
เออก็เลยใส่มาเผื่อนะครับ
スタンドドロー。
แต่เหมือนจะไม่ได้ใช้แล้วนะ <laughs> อันนี้ก็ทิ้ง ทิ้งไปเลยครับ เพราะมันต้องลงจากกองเท่านั้นอะ
ライド。
ถ้ามันเขียนว่าลงจากความสามารถอะ
エネルギージェネレーターをセット。
ก็จะโอเคกว่าอยู่หรอก เอามา
スキル発動。
เริ่มหลังจุดหนึ่งครับ แล้วก็แน่นอนว่า สีเหลืองใส่มานะครับ
コール。
<laughs> แห่เลย จริงๆจะแห่
ヴァンガードにアタック。
หมดทุกเลนเลยก็ได้มั้ง เพราะว่าเราก็มี Energy ใช่ปะ อ๋อ แต่นี่แวนต้องเป็นเกรดสามนะครับ ถึงจะใช้ได้
スキル発動。
เราแห่เลยก็ได้นะ ที่จริงแล้ว วน trigger กลับกองยังได้เลยอะ
パワープラス。
ด้วยความสามารถของน้องกระต่ายตัวนี้
ノーガード。
チェックザドライブ。
<laughs> แล้วโอ้โห แล้ว over โอเคอยู่ โอเคอยู่ อย่างน้อยก็ over ออกนะครับ อ่ะ จั่วหนึ่งจาก over นะครับ แล้วก็จั่วอีกหนึ่งจากความสามารถของ over นั่นแหละ นะฮะ แล้วก็เลือกการ์ดจากมือหนึ่งใบครับ call ลง rear call อะไรดีอ่ะ call นี่แล้วกันนะครับ
スペリオルコール。
แล้วก็ power ให้กับตัวที่เพิ่ง call
パワープラス。
แล้วตัวที่ call ก็จะบวกเพิ่มอีกหมื่นหนึ่งด้วยนะครับ ใช่ป่าวะ
ダメージチェック。
หรือว่าอันนั้นมันอีกใบหนึ่ง
来た来た、ヒールトリガー。
น่าจะอีกใบหนึ่งมั้ง
パワープラス。
อืม โดนไปนะครับ แต่ over ต้นเกมนี้ก็ไม่ <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไป <laughs> skill หมาครับ
スキル発動。
rear เยอะกว่าเนาะ ดู top deck สองใบครับ หนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบใต้กอง อืม โอเคอยู่นะ คือ deck เนี้ย ผมเท่าที่ลองเล่นดูอะ
ヴァンガードにアタック。
มองอีกแบบหนึ่งได้ว่ามันเป็น
ノーガード。
deck รีดกองพอสมควรอยู่นะ คือรีด คือรีดของออกมา
ダメージチェック。
แล้วก็ส่วนใหญ่จะเตะกลับใต้กองใช่ไหมครับ อืม มันรีดออกมาได้ไง อย่างน้อยมันก็แบบ
ターンエンド。
โอกาสลุ้น trigger เยอะขึ้นอ่ะ
スタンドアンドドロー。
โอเค
ライド。
มือเจ็ดใบถือว่าโอเคอยู่นะครับ
スキル発動。
โอเวอร์ต้นเกม อย่างน้อยมันก็ออกใน turn เราไง มันไม่ได้ออกใน turn
ペリオルコール。
คู่แข่ง อ่าฮะ
コール。
แล้วก็เอาจริงเชื่อ
スキル発動。
อยากเล่น Vanguard <laughs> หมายถึงว่าไม่ได้อยากเล่น เล่น เล่นเกมข้างในเกมข้างในนี่อย่างที่ว่าไปในคลิปที่แล้วนะครับ
ヴァンガードにアタックだよ。
บ่นไปแบบเจ็ดนาทีอ่ะ เออ ว่าแบบค่อนข้างอิ่มตัวแล้วระดับหนึ่ง แต่ว่าที่อยากเล่นคืออยากเล่นข้างนอก
ドライブチェック。来た来た、
ไม่ได้อยากเล่นข้างใน
ヒールトリガー。
อยากไป feel แบบไปเจอคนจริงๆอะไรเงี้ย แต่ว่า
パパワープラス。
ด้วยที่บ้านอยู่ค่อนข้างไกล ไม่มีร้านการ์ด ไม่ได้อยู่ในเมืองนะครับ ก็เลยโอกาสไปอ่ะ
ヴァンガードにアタックだよ。
ค่อนข้างน้อย นะครับ อืม ก็เลยเลือกที่จะยังไม่ซื้อไง
ノーガード。
เพราะว่าถ้าเกิดว่าแบบ คือพยายามจะทำแหละใน ใน ในช่วงแรกแต่พอแบบว่า
チェックザダメージ。
เอ่อ สุดท้ายแล้วแม่งแบบผมต้องเก็บเงินแล้วก็ซื้อทุกเดือน
ターンエンド。
อะไรเงี้ย มันก็แอบไม่ไหวนะครับก็เลยแบบว่า
俺のターン。ドロ
โอเค ถ้างั้นเราอันนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ ride ครับทิ้งออเดอร์ไปเลยนะ
ー。ライド。
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ search ออเดอร์จาก skill ของแกนเลต
スキル発動。
มาอีกใบหนึ่ง อ่าฮะ เอาไว้เล่น เล่น turn นี้แหละนะครับ แล้วเราก็จะกด skill เบอร์แมนครับ ทิ้งหนึ่งใบ ทิ้งน้องต่ายไหม หรือว่าทิ้งคลีจริงๆวนคีกลับเข้ากองก็ได้นะ จาก skill ของเกรดสองใบนี้นะครับ เอ้ยไม่ได้ดิ จาก skill ของน้องน้องต่ายเนี่ยแหละ เอ่อ วนคีกลับใต้กองได้นะ รู้สึกว่าน้องต่ายน่าจะยังไม่จำเป็นตอนนี้มั้ง เรามีเปิดนะครับ เปิดเจ็ดกับเปิดสามจาก อ่า ม้าใบนี้ ซึ่งน่าจะเจอน้องต่ายอยู่แล้วมั้ง อ่ะ ทิ้งน้องต่ายไปเลย
スキル発動。
skill เบอร์แมน ทิ้งมือหนึ่งใบครับ แล้วก็จำ ride เป็นบรอนเอเซล
ライド。
มาแล้ว ดีอย่างหนึ่งตรงที่ turn หน้าเขาจะเป็นเกรดสามแล้ว เราไม่ต้องเสียเวลารอสอง turn นะผมเลยเริ่มก่อนไง อ่ะ เปิดเจ็ดก่อนครับ หาหมามา
オーダー発動。
หาเซลกาออน อืม โอเค เอ่อ คอไหนดี ยังไงแวนมันยังไม่มี wave เพิ่มใช่ไหมล่ะ คอหลังไปก่อนแล้วกันนะครับ
ペリオルコール、パワープラス。
power บวกห้าพันด้วยจาก skill ของออเดอร์เนาะ อ่ะ คอนี่ครับ
コール。
skill
スキル発動。
เปิดสาม แล้วก็หนึ่งใบคอ
ペリオルコール。
ที่เหลือเรียงใต้กล่อง โอเค อือฮึ จบ turn ไอตัวนี้มันจะกลับใต้กล่องนะครับ มา battle เลย ทุกใบจะกลับใต้กล่อง <laughs> มันจะไม่เหลือบอร์ดเลย อ่ะ
ヴァンガードにアタック。
แรงตีก่อนแล้วกันครับ อืม skill หมาครับ rear เยอะกว่าบวกห้าพัน
スキル発動。
หรือถ้าใช้ออเดอร์นะ ถ้าใช้ออเดอร์มันก็จะ
パワープラス。
ไม่ต้องขอ rear เยอะกว่านะ อ่ะ skill เกรดสองครับ
スキル発動。
เมื่อ van เป็นเอเซล เลือกความสามารถหนึ่งอย่างครับ ผมเลือกอันแรกก็คือชี้ Vanguard หนึ่งใบได้ text rear guard บวกห้าพัน
ノーガード。
อ่าฮะ มีสองใบมันก็จะ stack ได้นะครับ
うん、ダメージチェック。
โอเค แต่ว่าแลกกับการที่ตีเสร็จแล้วมันจะกระโดดเข้าใต้กองเนาะ อ่ะ
スキル発動。
skill ครับ ตีเสร็จกลับใต้กอง skill มาครับ เหมือนเดิม retire ตัวเองเปิดสอง
スキル発動。
หนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบใต้กอง โอเค ได้หมามานะ อ่าฮะ โอเคอยู่ เอ่อ ผมเอาเลียตี โอเค
ヴァンガードにアタック。
เลียตีไปเลย ว่ามันจะแรง มันจะสามสามเท่ากับเมื่อกี้นี่แหละ
スキル発動。
เพราะว่ามันจะบวกเพิ่มอีกห้าพันนะครับ อืม แลกกับการที่เอาตัวมันเองเข้ากลับใต้กล่องจบ battle
ノーガード。
อือฮึ เนี่ยถ้าเกิดว่าผมแห่ตอนเกรดหนึ่งเนี่ย
ダメージチェック。
มันก็จะดัน damage เขาขึ้นไปได้สูงอยู่นะครับ มันเป็น deck แห่นะ อ่า
スキル発動。
เป็น deck แห่ต้นเกม เป็น deck เขาเรียกว่าอะไรนะ deck aggro deck แบบเน้น
ヴァンガードにアタック。
เน้นเร็วต้นเกม
ノーガード。
ไม่ต้องฟาร์มของอะไรเยอะนะครับ
Check the drive。クリティカルトリガー。
เพราะว่าตัวมันเองก็มี skill ฟาร์มของจากตัวมันเองอยู่แล้วแบบ เปิดเจ็ดตัวมันเองมันก็เปิดสาม
クリ
ตอนตีเปิดอีกเจ็ด
パワープラス。
เออมันเปิดได้สิบใบอ่ะ <laughs> มันหา มันหาบอร์ดมาได้นะ
ダメージチェック。
ค่อนข้างดีอยู่แล้ว อืม ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มี persona ก็เถอะ
ダメージチェック。オーバートリガー。
หามึง โอ้ ทางนู้น over เหมือนกัน ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ อย่างน้อยเขาก็ตก over
パワープラス。
นอก turn turn หน้าก็ over เขาออกไปแล้ว เราก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ
ターンエンド。
อ่ะ skill ของม้าตัวนี้ครับ จบ turn เนาะมันจะกลับใต้กล่อง
スキル発動。
โอเค
私のターン、ドロー。
อ๋อฮะ มี damage เดียว
ライド。
เป็นน้องชื่ออะไรนะ จากชุดศูนย์สองน้องแมว
コール
เอ้ย น้องน้องเฟรนนะครับ
コール
เล่นกับเพื่อน
コール。
อืม นี่รู้สึกว่าจะมีสามไดไหม ถ้าเกิดว่ามีสถานะ
ヴァンガードにアタック。
friend สามใบขึ้นไปมันจะมี drive นะครับ no guard เลย
ノーガード。
ドライブチェック。
สามไดเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเขา persona ไรเขาจะลุกได้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ドライブチェック。
อืม โอ้ my god
来た来た、クリティカルトリガー。
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วกู
クリティカルプラス。
แต่ไม่เป็นไร
パワープラス。
น่าจะชิลอยู่
ドライブチェック。
โอเค
来た来た、ヒールトリガー。
แต่ก็ไม่โอเคเท่าไหร่เขาได้ฮิว <laughs>
パワープラス。
เฮ้ยชา
Check the damage。
มาเช็คคือ damage โอเค
Check the damage。
โอ้โห persona ไร อือหือ ไม่น่าลุกได้เนาะลุกได้ไหม
スキル発動。
ลุกได้เหรอ ทิ้งมือหนึ่งใบลุกได้เหรอ
ヴァンガードにアタックだよ。
ว้าวอ๋อถ้า persona ไร อ๋อ ถ้า persona ride cost จะเป็น counter blast หนึ่ง แล้วก็ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ ใช่ปะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่อะจะต้องทิ้งตัวเอง อ่า จะต้องทิ้งหน้าเหมือนเพื่อ stand แล้วก็ได้ลบสองนะครับ ถ้าเกิดว่าตอนนี้จะเหลือได้เดียว กูนึกว่าลุกไม่ได้ หามึง มันจะขอหนึ่งได้ใช่ปะ แล้วมันสองคีย์ไงประเด็น ถ้ามันคีย์มาอีกลูกหนึ่งก็ไม่มีทาง ขอได้หนึ่ง หนึ่งได้
ドライブチェック。
โอเค ไม่มี แล้วไป <laughs> อันนี้เป็นข้อเสียหนึ่ง จะว่า จะว่าอย่างนั้นได้ไหม ข้อเสียหนึ่งของ Ezel เลยนะ เพราะว่าคุณนึกภาพดูว่า
ヴァンガードにアタック。
deck สมมุติว่าคุณเจอกับ บาซิออน อย่างเงี้ย บาซิออน แอคคอร์ด แอคคอร์ด อ่ะ เอ่อ เวลามันตีเสร็จ เขาจะขอไอ้ลูก rear หนึ่งใบใช่ป่ะ
ノーガード。
แล้ว rear นั้นจะได้เทคนะครับ ก็คือเวลาตีอ่ะ
Check the damage。
ถ้า van คู่แข่งเป็นเกรดสามอ่ะ counter blast หนึ่งทิ้งบาซิออนจากมือเพื่อได้ได้ใช่ป่ะ แต่ว่าพอมาเล่นกับ Ezel อ่ะต่อให้ตัวของเอ่อบาซิออนเริ่มหลังอ่ะไอ้เริ่มเริ่มเออเริ่มหลังอ่ะ
ヴァンガードにアタック。
มันก็ไอ้เริ่มก่อนสิบาซิออนเริ่มก่อน มันก็จะตีใส่เกรดสามอยู่ดีนึกออกใช่ป่ะอ่าเพราะว่าคู่แข่งเป็นเกรดสามไง แล้วนี่มันอะไรเนี่ยไอเชียกูกาดไม่ได้ฮัลโหล <laughs> พี จี ครับ
スキル発動。
ค่อนข้างแย่แล้วนะรู้สึกว่าตอนนี้ถ้าถ้ายิ่งถ้ายิ่งจั่วไม่เจอ persona นี่คือ
完全ガード。
แย่นะเพราะว่าพลังเราจะน้อยไงอ่าเราจะปาดแถวหน้าแค่ห้าพันน่ะค่อนข้างหนักเอาเรื่องนะครับ
ターンエンド。
มาเข้าเถอะครับจั่ว
俺のターン、ドロー。
โอ้ my god ไม่มีนะอ่ะ skill ของ Ezel ครับ เมื่อเริ่มเอ่อ ride phase เนาะ
スキル発動。
ถ้า rear สามใบหรือต่ำกว่าครับ soul blast หนึ่งเปิด top deck สามใบ call หนึ่งใบได้ เฮ้ย โอเคอยู่ใบนี้ call
ペリオルコール。
อ่ามัน call จาก deck มันจะได้ได้บวกหมื่นห้าอ่า call จาก deck เท่านั้นนะครับ
スキル発動。
จะได้บวกหนึ่งหมื่นห้าพันโอเค อย่างน้อยก็
パワープラス。
แรง wave แรกแล้วว่าแล้วเรามีน้องต่ายด้วย น้องต่ายจะวนกลับเข้ากองได้นะครับ โอเค มา main ครับ อ่ะ call น้องพี่ธนูครับ
コール。
แล้วก็น้องต่ายเนี่ยจะลงช่องนี้นะครับ เพื่อเพื่อเอ่อดูดตัวของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ แม่ชีคนนี้เข้าไปใน deck นะครับ อ่าจบ battle เนาะ อ่ะ call นี่
コール。
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ boost ไอจะไม่ได้บวกพลังแต่ว่าก็โอเคอยู่มั้ง อ่ะไปเอาข้างแรงทีก่อนแล้วกันครับ
ヴァンガードにアタック。
สามหมื่นหก Vanguard
ノーガード。
Rear เราน้อยกว่าเขาเนาะ เพราะงั้นหมาจะไม่บวกพลังนะครับแล้วก็จะไม่ได้
ダメージチェック。
เอ่อ retire ตัวเอง เอ้ยจริงๆต้องเอาข้างนี้ตีก่อนดีกว่า โอ้โหลืมเลย มา skill น้องต่ายนะครับ
スキル発動。
เอา unit ที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกับ unit นี้เข้าใต้กองแล้วก็ stand ตัวเองนะครับ มา จริงๆต้องเอาธนูตีก่อนนะโอ้พลาดเลยเมื่อกี้นี้
ヴァンガードにアタック。
พลาดเลยพลาดเลย แต่ไม่เป็นไร อ่ะ skill ครับเหมือนเดิมเนาะ
スキル発動。
ผมจะให้เทคแรก ก็คือชี้ van van จะได้เทคก็คือแถวหน้า rear guard จะบวกห้าพันนะครับ อืม จริงๆต้องเอาข้างนี้ตีก่อนแล้วค่อยเอาข้างนั้นตีนะ เพราะว่าข้างนั้นมันจะบวกเพิ่มอีกห้าพันไง มันจะแรงกว่า ซึ่งเชียร์ไม่เป็นไรพลาดไป อ่ะตีเสร็จก็กลับใต้กองครับ
スキル発動。
อือฮึอ่ะ van ตีครับ
ヴァンガードにアタック。
skill van ครับ Counter Blast หนึ่งอะไรก็ได้
スキル発動。
นะ skill นะครับ เปิด top deck เจ็ดใบ เปิดก่อนนะ แล้วค่อยเช็คนะครับ แล้วก็ call สองใบ โอ้โห โอ้โหเลย โอ้โหเลย call อย่างนี้น้อง เอ่ออย่างนี้แล้วกัน โอเค
ペリオルコール。
มันจะโอเคกว่าไหม
パワープラス。
แล้ว Vanguard ได้ power บวกหมื่นนะครับ น้องคนนี้ soul blast สองไอ dam ได้น้องไม่เอานะ dam เหลือเฟือมากเลยอะเหลือเหลือเลย สองได้นะครับ
ガード。
Check the drive。
เช็คคือสไตร์ไหนแรกไม่มีฮิวหน่อยได้ไหม ถ้าฮิวจะ
Check the drive。
โอเค บรรเทาทุกอย่าง อย่างน้อยเราก็จะรับได้เพิ่มหนึ่ง damage หรือแบบ for something ไอตัวนี้จะบวกหมื่นเนาะงั้นให้ข้างนี้แรงๆนะครับ
パワープラス。
โอเค ค่อนข้างหนักเอาเรื่อง เอาจริงแล้ว <laughs> หนักเลยนะแล้วดูมือสองใบที่แบบ <laughs> ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
ヴァンガードにアタック。
อ่า skill ครับเมื่อตีใส่เกรดสามเนาะ แล้วเรามี rear สี่ใบ
スキル発動。
หรือมากกว่านะครับ power บวกหนึ่งหมื่น
パワープラス。
โอเคเป็นตัวเล่นคู่กับ อ่า เอเซลเนี่ยแหละนะครับ แต่ข้อเสียของตัวมันอ่ะ ก็คือมันต้องลงจาก
ガード。
skill แล้วก็ไม่สิ มันในใน turn นั้นอ่ะ เราต้องเล่นออเดอร์มั้ง
ヴァンガードにアタック。
เออ มันถึงจะได้เปิดห้าแล้ว search เพื่อนหนึ่งใบ call นะครับ ถ้าเราไม่ได้เล่นออเดอร์อย่างเงี้ย
ノーガード。
ค่อนข้าง มันก็จะไม่ได้เปิดไง
ダメージチェック。
อ่า ซึ่งแบบเอามาน้องก็ยืนแค่แบบหมื่นห้า ตีตอนตี เอยเอามายืนหมื่น เวลาตีก็ตีบวกหมื่น เป็นตัวตีสองหมื่นนะครับ อืม ใช้ skill น้องต่ายครับ เตะกลับใต้กองไป
ターンエンド。
โอเค ผ่านละ
スタンドアンドドロー。
มีสาม damage ไม่มี persona แล้วหรอกมั้ง ไอสัตว์เลย
ペルソナライド。
<laughs> เฮ้ย โอ้แล้ว persona ride มาเป็นร่างแรกนะครับ ไม่มีไดแล้วนะ ไม่มีไดนะถ้าถ้า persona ride มาเป็นร่างแรกครับ
ヴァンガードにアタック。
ก็จะสองไดเหมือนเดิม แต่ลุกได้ no guard ครับเป็นผมจะเลือกเล่นร่าง
ノーガード。
ドライブチェック。きたきた、クリティカルトリガー。
เดิมไปก่อน เลือกเล่นร่างเดิมดีกว่า เพราะผมมองว่าแบบมันก็มีตัวเองอยู่แล้ววันนึกออกใช่ปะแต่ก็เข้าใจได้นะครับเขาเป็นบอท
クリティカルプラス、パワープラス、ドライブチェック。
อ่ะ กูนึกว่าจะสองคีย์อีก ขอบคุณมากครับ ตก trigger หน่อย อย่างน้อย สักใบหนึ่งหรือสองใบ
Check the damage。
โอ้โห น่าจะตายใน turn นี้แหละ ดูจากสภาพแล้ว ข้างนั้นแม่งตีห้าหมื่น ห้าหมื่นแปด
ダメージ。ヒールトリガー。
โอเคหิวได้ หิวได้ หิวได้ก็เฮียแล้ว
パワープラス。
หิวได้
キル発動。
แล้วแม่งลุกได้ไง Vanguard มันอะ
パワープラス。
โอ้โห ลุกมาบวกห้าพันด้วย แต่ได้ลบหนึ่ง
ヴァンガードにアタック。
เดี๋ยวล่านาคิน ตาย กูตาย กูตาย <laughs> เออหมื่นห้าครับ ขอได้หนึ่ง
ガード。
ドライブチェック。
โอเค ไอ้เชี่ยแล้วกูจะกาดข้างห้าหมื่นยังไงอะดูดิ กาดข้างห้าหมื่นไม่ได้
ヴァンガードにアタック。
แล้วแม่งเหมือนรู้อะแม่งไม่เอาคียัสโซอะดูดิ มันจะได้มีเลียเต็มแล้วเซลกาออนกูก็จะออกเทคไม่ได้อะ เอ่อไม่ได้อยู่ดีอ่ะก็ต้องเอาหมื่นห้าไปกัน หรือไม่ก็หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งได้ปะ หมื่นหนึ่งไม่ได้หมื่นห้าเนี่ยแหละ เอากูไปลุ้นไปลุ้นข้างห้าหมื่นดีกว่า เผื่อจะแบบ
ガード。
ฮิวติดกันสองใบอะไรเงี้ยเพราะว่าฮิวผมเหลืออยู่ในกองใบหนึ่ง เผื่อเผื่อเผื่อ ลุ้นเอา
ヴァンガードにアタック。
ยังไงช็อตมันต้องลุ้นอ่ะมันก็ต้องลุ้นเว้ย เราแม่งทำอะไรไม่ได้หรอก โนโอกาสครับ
ノーガード。
จะรอดไว้เอ้ยโดนระเบิดฟักทอง
Check the damage。
ฮิว trigger ขี้ แค่จะอย่างละ
次は俺が勝つ。
ครั้งต่อไปกูชนะแน่ แต่ว่าไม่ใช่ครั้งนี้ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ deck อ่า บรอนเอเซล
どのファイターにする？
นะครับผมร่างแรก อืม
どのファイトにする？
ก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามัน
どのモードにする？
เริ่มก่อนเริ่มหลังเราก็ขึ้นเกรดสามก่อนคู่แข่งอยู่ดีนะครับอืมนะมาก่อนที่จะไปรับชม deck นะครับเหมือนเดิมก็ฝากลงไปกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันสักนิดหนึ่งนะครับจะขอบคุณมากๆแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะว่าแบบคิดเห็นยังไงรู้สึกยังไงหรือแบบเอ่ออยากให้ทำ deck ไหนต่อก็คอมเมนต์บอกได้ นะครับมา หน้าตา deck ก็
どのデッキを見る？
ประมาณนี้เลยครับผม อือฮึ นี่ หลายๆพูดไปแล้วเนาะจากในคลิปก่อนหน้านี้นะครับเอ่อไม่พูดซ้ำเนาะ เอเซลทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับอ่าย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูที่เกรดสามใบแรกเลยแล้วกันครับตัวของแม่ชีคนนี้ นะใส่มาแบบขำๆนะฮะเพราะว่า skill น้องเนี่ยบอกว่าเอ่อเมื่อ unit นี้นะครับลง rear guard จาก deck ต้องลงจาก deck เท่านั้นนะครับก็เอาไว้หาจาก Vanguard ได้เพราะว่าแวนการ์ดตัวบอลเอเซลมันจะเปิดเจ็ดนะครับก็มีโอกาสเจอแล้วก็ตัวของออเดอร์ก็มีโอกาสเจอเหมือนกันนะครับอืมก็เลยใส่มาสามใบนะครับเมื่อลงจาก deck นอกจาก power บวก หมื่นห้าพัน นะครับก็จะแรงมากๆเนาะใบใบนี้นะครับต่อไปครับ เกรดสองใบนี้อืมเมื่อลง rear guard นะครับโดยที่ ลงจาก ความสามารถใช่ปะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเคยเล่นออเดอร์ใน turn นี้นะครับจะสามารถ soul blast หนึ่งแล้วก็เปิด top deck ห้าใบ เอ่อเลือกการ์ดเกรดไม่เกิน Vanguard หนึ่งใบ call ลง rear นะครับที่เหลือสับกอง เนาะก็เอาไว้เปิดหาเพื่อน call ครับตัวแบบอ่าเราเราใช้ออเดอร์อย่างเงี้ยเปิดเจ็ดถ้าไม่เจอตัวของแม่ชีเมื่อกี้นี้ก็เจอตัวนี้ call ตัวนี้ได้ถ้าเรา call ตัวเนี้ยเราก็จะสามารถ soul blast หนึ่งเพื่อเปิดห้าแล้วก็ call อีกหนึ่งใบได้ นะครับอืมประมาณนี้ก็ไว้เปิดหาของแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเปิดไม่ได้หรือแบบกด skill เปิดห้าไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็เอามาใช้ที่ skill หลังนะครับเพราะว่า skill หลังเนี่ยบอกว่าเมื่อตีเกรดสามหรือสูงกว่านะครับถ้าเรามี rear guard สี่ใบหรือมากกว่าซึ่งมีอยู่แล้วทำง่ายมากนะสำหรับ Ezel นะครับ unit นี้จะได้ power เพิ่มขึ้น หมื่น ครับอืมก็เป็นตัวตี สองหมื่น นั่นเองนะครับ Persona Ride อีกก็ สามหมื่น ถ้าเกิดว่าตัวจากพี่ถือธนูบวกให้อีก ห้าพัน ก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับอืมหลักๆแล้วอะเอามาเป็นตัวตีบวกหมื่นนั่นแหละ นะครับอืมมันมันมันจะเก่งกว่าส่วนเทคเปิดห้าอย่างเงี้ยคือมัน ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ นะครับเพราะว่าแบบเชี่ยแม่งเปิดเต็มไปหมดอะเอเซลอะ <laughs> นะครับต่อไปก็เกรดสองใบนี้เนาะอืมเป็นถ้าจะไม่ผิดเป็นเหมือน promo มั้งนะสำหรับใบนี้นะครับเออมันบอกว่าเมื่อตีนะครับถ้า Vanguard เป็นเอเซลเนาะแสดงผลข้างล่างนี้หนึ่งอย่างนะครับเลือกเอา skill แรกก็คือชี้ Vanguard หนึ่งใบครับ Vanguard จะได้ text ก็คือ continue ครับ เอ่อแถวหน้า rear guard ทั้งหมดจะได้ power เพิ่มขึ้น ห้าพัน โดดลงมาใหม่ก็ได้นะเพราะว่า text มันอยู่ที่ Vanguard นะครับอืมเพราะงั้นมันจะเท่ากับว่า rear guard เราถ้าเป็นเกรดสองมันจะยืน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับถ้าเป็นเกรดสามจะยืน หนึ่งหมื่นแปดพัน เพราะว่ามันปัด ห้าพัน แถมถ้ามันถ้ามีมันสองใบก็ใช้ได้สองรอบครับแถวหน้าจะปัดหมื่นแต่ปัดแค่ rear นะ Vanguard ไม่เพิ่มนะครับอืมไกเทคนึงบอกว่าเอ่อ อะไรอ่ะเมื่อ เลือก rear guard แถวหลังเราหนึ่งใบนะครับถ้า rear guard แถวหลังเราอ่ะเป็นโกพาลาดินสามารถยกขึ้นมือได้ครับอืมก็ยกยกเพื่อนขึ้นมือได้นะครับถามว่าจะยกเพื่อนใบไหนล่ะก็ยกเพื่อนใบถัดไปครับก็คือน้องต่าย <laughs> น้องต่ายคนนี้ถามว่ายกน้องต่ายขึ้นมาทำไมน้องต่ายบอกว่าเมื่อลง rear ครับอืมถ้า Vanguard เป็น clan เดียวก็คือ clan โกพาลาดินซึ่งเป็นอยู่แล้วนะครับสามารถ soul blast สองเพื่อหงาย dam หนึ่งได้ ก็เอาไปคืนคอร์สครับอืมหงาย dam หนึ่งจาก skill ของน้องต่ายโดยนั่นแหละเลือกเอาว่าแบบอ่ะ turn นี้เน้นแรงอ่ะพอเน้นแรงไปแล้วใช่ไหมแบบ อ่าสมมุติว่าเราเอาพี่ธนูเมื่อกี้นี้ตีไปแล้วสองเลนแล้ว van ตีเจอพี่ธนูอีกใบหนึ่ง call ลง rear ใช่ไหมครับอ่าเราก็อาจจะแบบเลือกยกน้องต่ายขึ้นมือได้เพื่อเอาไว้แบบ หงาย dam ใน turn ถัดไปนึกออกใช่ปะอ่าเล่นอย่างนั้นก็ได้นะครับกับอีกเทคนึงบอกว่าเมื่อจบ battle ที่ อ่า boost นะครับ ถ้า Vanguard เป็นเอเซลน้องจะเลือกในคอลัมน์เดียวกันก็คือแถวหน้านั่นแหละเอากลับใต้กองนะครับแล้วจะ stand unit นี้เนาะก็เอาไว้เล่นคู่กับเอเซลโดยเฉพาะเลยครับคืออ่า unit สองใบแรกอะครับเกรดสองแล้วก็แม่ชีอะมันกลับใต้กองไม่ได้หรือมัน sac ตัวเองออกจากบอร์ดไม่ได้เอเซลต้อง call ลงช่องว่างเท่านั้นนะครับลงทับไม่ได้เนาะเพราะนั้นเนี่ยตัวน้องต่ายนั่นแหละมาเพื่อที่จะเอ่อดึงตัวพวกนี้ตัวที่มันโดดออกจากบอร์ดไม่ได้เนี่ยกลับใต้กองไป อืมนะครับอืมมันก็เลยจะเพิ่ม wave ให้กับ เอเซลได้นะครับเพราะว่า เอเซลตีเปิดเจ็ด call สองใบลงช่องว่างนะครับแถวหน้าน้องก็จะว่างอยู่แถมน้องก็ยัง stand ด้วยนะครับเก่งมากใบนี้เนาะ แล้วก็ต่อไปครับม้า ม้าเกาะทองใบนี้นะครับเทคแรกบอกว่าเอ่อ อะไรอ่ะถ้าคุณมีนะครับ Vanguard เป็น clan เดียวก็คือ clan Gold Paladin นะครับ Vanguard ต้องเป็น Gold Paladin เท่านั้นนะถึงจะใช้งานเทคนี้ได้นะครับอ่ากะ อีกเทคหนึ่งก็คือ auto นะครับ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard นะครับถ้า Vanguard เราเป็น clan Gold Paladin นะ Energy Blast สามครับเปิด top deck สามใบดู top deck สามใบเลือกการ์ดจากที่ดูในนั้นเนี่ยเป็นเกรดสามหรือต่ำกว่าเนี่ย call ลง rear ครับอืม จากนั้นที่เหลือเนี่ยเอาไปเรียงไว้ใต้กองนะครับแล้วก็จบ turn แล้วเนี่ย อ่า unit เนี้ยจะเตะตัวเองกลับใต้กองนะครับอืมก็ เปิดลงมาเปิดสามได้นะมันบอกแค่ว่า van ต้องเป็น Gold Paladin นะครับเพราะงั้น ใช้ตอนเกรดสองหรืออันนี้ก็ได้นะครับเอ้ยเกรดสามมันสูงกว่าดิเพราะงั้นแบบว่ามันใช้ตอนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะแพตติน่ามาก็ได้เพราะว่ามัน เปิดเยอะนะครับเก่งมากๆอีกตัวนึงเหมือนกันคือแบบ search กองอ่ะดูแม่งแบบ deck นี้แม่งเปิดกองได้ไอ้กี่ใบนะครับเอเซลเริ่ม turn มาใช่ไหม soul blast หนึ่งเปิดสามเออเออถูกแล้ว soul blast หนึ่งเปิดสาม call หนึ่งใบนะครับไอตัวถ้าเปิดเจอม้าตัวนี้ม้าลงมาจ่ายสามจี้เปิดอีกสามใบนะครับ call หนึ่งตัวนะถ้าเกิดว่าเปิดเจอ ตัวของเกรดสอง นะครับถ้าเราเล่นเล่นเล่นออเดอร์เปิดอีกเจ็ด call น้องหัวชมพูที่เป็นเกรดสองลงมาน้องหัวชมพูบอกว่าถ้าเกิดว่าเล่นออเดอร์ใน turn นี้ soul blast หนึ่งเปิดอีกห้า van ตีเปิดอีกเจ็ด <laughs> แบบมันเปิดกองหาของได้ค่อนข้างเยอะนะเออเพราะงั้นแบบโอกาสในการจั่ว trigger เนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงนะสำหรับเอเซลเท่าที่ผมลองเล่นดูนะเออหลายๆช็อตอย่างเงี้ย แม่งแบบเออได้ออกค่อนข้างบ่อยอยู่เพราะว่าส่วนมากอะเรา call ลงมาใช่ป่ะ เอาออกมาจาก top deck เสร็จปุ๊บส่วนใหญ่มันจะเออ เขาเรียกว่าอะไรสับกองก็จริงแต่ว่าไอ rear guard ที่มัน call ลงมามันจะไปเรียงกันอยู่ใต้กอง อืมประมาณนี้นะครับก็ใส่มาเต็มเลยเนาะต่อไปครับสุดท้าย ไม่สุดท้ายดิยังยังมีออเดอร์อีกนะครับหมา ก็ หมานะครับใส่กับอะไรก็อร่อยเซลกาออนเนาะน่าจะรู้ๆกันอยู่นะว่าเทคอะไรนะครับขอข้ามไปแล้วกันเนาะเอ่อออเดอร์ ออเดอร์ครับก็ใส่มาเป็นใบเดิม จากที่เคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับย้อนกลับไปฟังดูได้เนาะออเดอร์ใบนี้ใส่เต็มเนาะเพื่อนั่นแหละมันเปิดเจ็ดแล้วมันหยิบฟรีนะมันไม่เสียคอร์สอะไรเลยนะครับแถมหาเพื่อนได้ด้วยถ้าเกิดว่าหาเพื่อนถูกตัวมันก็จะ chain ต่อไปเรื่อยๆได้บอร์ดแล้วก็จะเต็มนะครับง่ายๆเลยนะฮะประมาณนี้เนาะส่วน trigger ก็ใส่เป็นคิแปดครับดอสามแล้วก็ฮิวสี่ไป over ก็ใส่เป็น over แดง K ใบนี้นะครับ ก็ over แดงนะบอกว่าเลือก rear guard ที่ stand อยู่หนึ่งใบครับ unit นั้นได้ text จบ battle ที่ unit นั้นโจมตีจะ stand ตัวเองขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเลือกไม่ได้เนี่ยจะได้ call มือหนึ่งใบแทนนะครับอืมนะประมาณนี้เนาะส่วน trigger ก็ใครจะไปเปลี่ยนไปใส่ front ก็ได้นะครับแล้วแต่นะผมใส่เป็น draw เพราะว่ามือมันน้อย <laughs> มือต้นเกมมันน้อยเพราะว่าอ่ะถ้าเกิดว่าต้นเกมเราไม่ call อะไรเลยอย่างเงี้ยมันก็จะมีระดับหนึ่งแหละแต่ถ้าเกิดว่าต้นเกมเราเน้นแห่เงี้ยซึ่งผมแนะนำให้แห่นะแห่ต้นเกมไปเลยนะครับแห่แบบเอา trigger ลงไปตีไปเลยอ่ะเออเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีน้องต่ายอ่ะเราก็สามารถใช้ skill น้องต่ายเตะ trigger กลับใต้กองได้นะครับหรือแบบ over ขึ้นมืออย่างเงี้ยเราก็ลงไปตีแม่งเลยแล้วก็เตะ over กลับใต้กองได้นะครับนั่นแหละมันแห่ได้ deck มันแห่ได้เพราะงั้นมือมันจะน้อยมากๆนะครับก็เลยใส่เป็น draw ดีกว่านะส่วนที่เหลือออเดอร์อีกสองใบก็เป็น Regalis Peace ครับกราบเท้าจริงๆไม่ต้องใส่กราบเท้าก็ได้นะผมมองว่าไปใส่ใบอื่นดีกว่าเพราะว่ากราบเท้ามันใช้ในกรณีที่ rear เราโดนใช่ปะซึ่ง deck เนี้ย rear ไม่เหลือครับ rear เหลืออย่างมากก็น้องต่ายสองตัวเออซ้ายขวาส่วนที่เหลือแม่งหายหมดกลับเข้ากองไม่ก็ดีดขึ้นมืออะไรเงี้ยมันจะหายหมดนะครับเพราะงั้นแบบไปใส่ใบอื่นก็ได้ใส่เป็นป้องกันก็ได้ Twin Cast หรืออื่นๆที่เอาไว้ใช้ป้องกันก็ได้นะครับแล้วแต่ตรงนี้นะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับบรอนเอเซลนะก็มาเล่นรอแพทิน่านะครับแต่ว่าโดยรวม deck มันตอนนี้ทำได้เท่านี้แหละนะฮะไม่ได้มีอะไรหวือหวาไปมากกว่านี้แล้วเนาะก็เหมือนเดิมครับพูดอีกครั้งว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับการจัด deck คือการจัด deck ในรูปแบบที่คุณคนเล่นนั้นๆถนัดนะครับถนัดแบบไหนก็ไปหาจัดเอาแบบนั้นเลยนะครับนี่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็เออขออภัยด้วยนะครับที่คลิปที่แล้วเนี่ยอาจจะบ่นไปเยอะหน่อยนะครับจริงๆไม่มีอะไรเลยผมแค่รู้สึกแบบว่าเอออาจจะเป็นเพราะว่าเหนื่อยก็ละมั้งว่าทำคลิปทุกวันนะครับเออมีช่วงช่วงนี้แหละทำคลิปทุกวันซึ่งกูก็เลือกทำเองนะครับโทษใครไม่ได้เนาะก็ขออภัยด้วยนะครับที่คลิปที่แล้วอาจจะดูไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ในช่วงเจ็ดนาทีแรกนะกว่าจะแบบกว่าจะเริ่มพูดถึงเกมจริงๆอ่ะแม่งก็แบบปาเข้าไปแบบเกือบสิบนาทีแล้วอ่ะเออขออภัยด้วยนะครับที่เอาอาจจะเอาเรื่องส่วนตัวเข้ามาปนนิดนึงนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือผมอยากให้มูดมันเป็นแบบว่าแลกเปลี่ยนกันพูดคุยกันนะครับเป็นเหมือนกับเพื่อนพูดคุยกันนะเล่นการเหมือนกันอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับนั่นแหละประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับไม่มีอะไรแล้วพูดผิดพูดถูกพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ